คือวันนี้จำไว้นะ นโยบายของเพื่อไทยเนี่ย ไม่รู้จริงอย่าโจมตี เพราะเขาพูดแล้วเขาทำได้ทั้งนั้น ไอ้30 บาทเห็นไหมแห่กันไม่ทั่วไม่มีใครเอา พอผมเอาแล้วปุ๊บทำแล้วทำได้ด้วยแล้ววันนี้จะมาขึ้นถึงขั้นปรับปรุงพัฒนาก้าวหน้าไปอีกชั้นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นใครเห็นนโยบาย เพื่อไทยนี่ งงแล้วไปสงสัยไปคิดเอ๊ะมันคิดได้ยังไง อย่าไปบอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอก ตอนนั้นผมก็โดนโหเงี้ย ตอนสมัยก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์โหเลยนี่ตอนผมประกาศว่ากองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละล้านบาทปะโถประเทศเป็นหนี้อย่างนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมา ผมปราศัยผมบอกว่าไงไหม พี่น้อง ตอนสมัยผมเป็นนักธุรกิจนะผมยิงดาวเทียมนะ เงินกู้ไม่ กู้ผมกู้เนี่ยโอ้โหมีคนเอามาให้กู้ถึง 3-4 หมื่นล้าน ไอ้นี่มัน 80,000 ล้าน เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีมันนิดเดียวทำไมทำไม่ได้ชาวบ้านก็ดีใจตบมือเพราะเขารู้ว่าเราทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใครอย่าสบประมาท มันทำได้ทุกเรื่อง ไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอก นะเพราะฉะนั้นเขามีทีมคิดทีม research มีทีมรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขานั่งคิดกันเขาไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะ คอยดูดงบประมาณอย่างเดียว อย่างท่านประยุทธ์เนี่ยท่านอยู่กับงบประมาณมาโดยตลอด ท่านเลยคิดว่าทุกอย่างต้องมาจากงบประมาณ นี่สำหรับผมเนี่ย มันรวยมาจากคว้าอากาศมาเป็นเงิน เพราะนั้นผมมองว่าเงินมีทุกที่ ถ้ามีปัญญาหาเงินได้หมด เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเลยคิดว่าที่วันนี้ที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยพูดเนี่ยผมเข้าใจเลย นั่นก็คือการสร้างเศรษฐกิจให้มันดี ถ้าเศรษฐกิจมันดีเนี่ยมันบังคับเองอะว่าทุกอย่างค่าแรงก็ต้องเพิ่มเงินเดือนก็ต้องเพิ่มแต่ถ้าทำเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแสดงให้เห็นว่า ฟังให้ดีนะที่หัวหน้าครอบครัวผู้ไทยวันนี้พูด จะทำเศรษฐกิจถึงแม้ว่าโลกจะอยู่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอย แต่เราจะดันเศรษฐกิจประเทศไทยให้โตเฉลี่ย4 ปีต่อไปหน้าเนี่ยนะ ปีละ 5% เฉลี่ย ซึ่งปีแรกอาจจะได้ 7% ก็ได้เพราะว่ามันมาจากฐานที่ รัฐบาลทหารทำไว้ต่ำ เพราะนั้นมันก็ดันขึ้นไปแล้วก็จะเฉลี่ยเหลือ 6 3 5 4 แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย 5% นะครับ 5% คืออะไร คือตัวเลขที่กำลังเหมาะที่จะดูด คนที่จบการศึกษาเข้าสู่ระบบงานได้ เพราะไม่งั้นเนี่ยการจะตกงานไปเรื่อยๆรุ่นนี้จบมาตกงาน 300,000 คนรุ่นหน้าตกมาจบมาตกงานอีก 300,000 คน มันก็ หมักหมมกันใหญ่ ถ้าเอา 5% เนี่ยมันดูดคนเข้าสู่ระบบการจ้างงานหมด นะครับแล้วก็จะทำให้คนที่จบมาแล้วมีงานทำแล้วทำไมมีงานทำแล้วจะให้600 600นี่มันค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาพูดถึงว่าปี 2570 จะ600 บาท จริงๆเนี่ยผมบอกให้เลยนะ ว่าถ้าเพื่อไทยบริหารโดยไม่มี กระบวนการเฮงซวยมาก่อกวนเนี่ยนะ รับรองเลยเนี่ย800ยังทำได้เลย4 ปีเนี่ยปั่นเศรษฐกิจให้โต โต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 ปุ๊บเนี่ยมันรายได้คนสมมุติว่าบริษัทผมเนี่ย รายได้ดีขึ้นเนี่ย รายได้มันขึ้นมาเยอะแยะเนี่ยถ้าผมจ้างคนงานราคาถูกๆก็ถูกบริษัทที่ กำไรดีเหมือนกันเนี่ยดูดไปหมด ก็เหลือคนที่ไม่ค่อยมีคุณภาพให้เรา คนดีๆเขาก็ดึงไปหมดก็แย่งคน เขาเรียกว่าเป็น war for talent ถ้ามือเศรษฐกิจดีมันจะเกิด war for talent มันเกิดสงครามการแย่งคนฉลาด เพราะฉะนั้นถ้าให้เงินน้อย มันก็หายหมด ถ้าเศรษฐกิจดีมันจำเป็นต้องให้เงินคนมากขึ้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วมัน keyword ก็คือปั่นเศรษฐกิจให้มันดี เมื่อเศรษฐกิจมันดีเนี่ยไปโตปีละ 5% 5% 4 ปีเนี่ย ไม่ถึง600ก็แย่แล้ว แล้วมันไม่ใช่ว่าหลวงต้องจ่ายท่านประยุทธ์ มันเป็นภาคเอกชนที่เศรษฐกิจดีแล้วมันเอื้ออำนวยให้เขาต้องจ่ายเงินที่สูงขึ้นเอง ถ้าเขาจ่ายเงินต่ำเขาก็ไม่สามารถจ้างคนดีๆได้ อันนี้คือเป็นลักษณะเป็นคือระบบธรรมชาติของเศรษฐกิจที่มันอยู่ร่วมกัน ใช่ไหมไอ้รองประธานหอการค้านั่นก็คงไม่เคยค้าขายอาจจะเป็นนักวิชาการที่เขาจ้างมาก็ได้ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเศรษฐกิจจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจเศรษฐกิจได้เนี่ย มันต้องเข้าใจตั้งแต่ ทุน ลงไปถึงผู้ที่ไม่มีทุน ต้องเข้าใจเพื่อนมนุษย์ต้องเข้าใจว่าจะเงินรายได้มันจะเอามาจากไหนต่างประเทศจะเอามายังไง วันนี้เที่ยวที่ฟัง หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพูดเนี่ย พูดถึงเรื่องการนำเทคโนโลยีมา นั่นคือการลิงก์เชื่อมระหว่าง ตั้งแต่เกษตรกรรากหญ้าไปจนถึงคนที่อยู่ต่างประเทศ ยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะ เขามีบล็อกเชนมี NFT เนี่ย สมมุติว่า เมืองจันทร์ปลูกต้นไม้ผมมีไร่ผมเนี่ยมีทุเรียนอยู่100 ต้น ผมหมอนทอง100 ต้น มีพ่อค้าจีน บอกว่า ผมขอเหมา ฤดูนี้ ต้นละ สมมติว่า 30,000 บาท มี500 ต้นก็15 ล้าน ก็ขายไปเลยล่วงหน้า แล้วพอทุเรียนออกมาก็ส่ง เขาจะให้ส่งที่ไหนหรืออะไรหรือว่าเศรษฐีเมืองไทยอยากจะซื้อทุเรียนตั้งแต่ก่อนจะออก ก็สามารถทำได้ผ่าน NFT นะทุกสิ่งทุกอย่างพวกนี้มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถเชื่อม คนที่ ไม่รู้เรื่องที่สุด หรือต้องทำมาหากินอย่างเดียวไปสู่คนที่อยู่ในต่างประเทศก็ดีในฐานบนกรุงเทพก็ดี แต่โดยที่รัฐบาลจะต้อง อำนวยความสะดวกให้ เพราะนั้นถ้ารัฐบาลเป็นรัฐบาลเข้าใจ รัฐบาลเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ คิดยังไงคนรุ่นหลังคิดไง เชื่อไหมว่าผมเนี่ยนะขนาดอัปเดตตัวเองตลอดเวลานี่นะ วันนี้ผมได้คุยกับหลานสาวแฝดของผมหลานคู่แรกของผมเนี่ยซึ่งเพิ่งวันนี้มันเกิดเขาพอดีผมก็เลยโทรไปหาเขา เปิดวิดีโอคอล ปรากฏว่าไงไหมอยู่ๆเขาบอกว่าคุณตาขอถ่ายรูปหน่อย เขาก็เอานาฬิกาเขาเนี่ย เป็นอีโม่นี่ไง เอามาถ่าย ปั๊บ แล้วผมถามแม่เขาเฮ้ยอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยเขาบอกเป็นนาฬิกาเป็นโทรศัพท์เขาพูดกันได้หมด โดยใช้โทรศัพท์ใช้เป็นโทรศัพท์เป็นนาฬิกาเนี่ย แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ได้ด้วย นี่ผมไม่ได้เล่นกับเขามาไม่กี่วันผมล้าสมัยเลยนะ เห็นไหมฮะว่าโลกมันพัฒนาตลอดเวลาถ้าเราไม่พัฒนาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่พูดเรื่อยเปื่อยเนี่ยไม่ คือวันนี้ จำไว้นะ นโยบายของเพื่อไทยเนี่ย ไม่รู้จริงอย่าโจมตี เพราะเขาพูดแล้วเขาทำได้ทั้งนั้น ไอ้30 บาทเห็นไหมแห่กันไปทั่วไม่มีใครเอา พอผมเอาแล้วปุ๊บทำแล้วทำได้ด้วยแล้ววันนี้จะมาขึ้นถึงขั้นปรับปรุงพัฒนาก้าวหน้าไปอีกชั้นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นใครเห็นนโยบาย เพื่อไทยนี่ งงแล้วไปสงสัยไปคิดเอ๊ะมันคิดได้ยังไง อย่าไปบอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอก ตอนนั้นผมก็โดนโหเงี้ย ตอนสมัยก่อนเนี่ยประชาธิปัตย์โหเลยนี่ตอนผมประกาศว่ากองทุนหมู่บ้าน หมู่บ้านละล้านบาทปะโถประเทศเป็นหนี้อย่างนี้จะเอาตังค์ที่ไหนมา ผมปราศัยผมบอกว่าไงไหม พี่น้อง ตอนสมัยผมเป็นนักธุรกิจนะผมยิงดาวเทียมนะ เงินกู้ไม่ กู้ผมกู้เนี่ยโอ้โหมีคนเอามาให้กู้ถึง 3-4 หมื่นล้าน ไอ้นี่มัน 80,000 ล้าน เป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีมันนิดเดียวทำไมทำไม่ได้ชาวบ้านก็ดีใจตบมือเพราะเขารู้ว่าเราทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใครอย่าสบประมาท มันทำได้ทุกเรื่อง ไม่งั้นไม่กล้าพูดหรอก นะเพราะฉะนั้นเขามีทีมคิดทีม research มีทีมรุ่นใหม่รุ่นเก่าเขานั่งคิดกันเขาไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะ คอยดูดงบประมาณอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ผมเข้าใจว่าท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเอาละเรามาเข้านี่ไหม เรามาเข้าเรื่อง ก็ช่วงนี้ผมอาจจะ เครียดนิดหนึ่งเพราะว่าพอดีเพื่อนสนิทมาป่วยอยู่ใกล้ๆ2 คนตอนนี้ก็เริ่ม มันก็เลย ชีวิตนะคนเรา เป็นห่วงโอเคก็ไม่มีอะไรครับ